ดีนักเดินทางทุกท่านด้วยนะครับที่หลงเข้ามารับชมคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ Genshin Impact นะครับได้มีไลฟ์ประกาศตู้ตัวละครที่จะเข้าใน patch ถัดไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับคนที่รอคาซึฮะอยู่กันนั่นเองนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงคาซึฮะโดยอวยล้วนๆนะครับเราจะไม่มีเอาข้อเสียมาพูดนะครับเพราะว่าผมอวยนั่นเองนะครับไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยนอกจากอวยนั่นเองนะครับถ้าอวยเราก็ต้องพูดข้อดีให้คนกดตามใช่ไหมล่ะครับนั่นแหละครับเพราะผมอวยครับขอบคุณครับ
拙者を見逃しておれば苦しまずに済んだであろう。
楓。
ข้ออวยข้อที่หนึ่งเนี่ยครับก็คือการรูปของเขาเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ข้ออวยข้อที่สองนะครับคาซึฮะไม่ได้ต้องการทีมนะครับแต่ทีมน่ะต้องการคาซึฮะนั่นเองนะครับสามครับใช้งานเรื่องการสำรวจเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเป็นรองแค่ Wanderer ตัวเดียวนั่นเองนะครับ Genshin Impact เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดธาตุนั่นเองนะครับแต่ธาตุที่เก่งเพราะคาซึฮะเนี่ยมีไปแล้วสี่ธาตุนั่นเองนะครับก็หมายถึงว่ามันเยอะกว่าครึ่งนั่นเองนะครับทำให้คาซึฮะเนี่ยเหมาะกับหลายทีมมากๆนะครับนี่คือข้อดีข้ออีกข้อหนึ่งเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้คาซึฮะเก่งมากๆนะครับเพราะมี artifact ชิ้นนี้นั่นเองนะครับเป็น artifact ชิ้นที่โกงที่สุดในเกมเออไม่เชิงนะครับเป็นชิ้นที่โกงมากๆในเกมนี้นะครับก็คือ artifact ลมนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่กำลังชั่งน้ำหนักอยู่นะครับว่าจะกดคาซึฮะดีไหมนะครับผมก็แนะนำว่า กดครับแต่ผมเล่นทีมหินผมไม่ต้องกดคาซึฮะก็ได้นะครับทีมหินมันไม่ได้เก่งขึ้นเพราะคาซึฮะนี่ครับแต่ผมต้องกดทำไมอะครับ กดครับ